เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอาหวัดดีเดวิดชิงข้างในไปแท็บอยู่ เรียบร้อย โอเคมีคนกำลัง เรียบร้อยมีคนกำลังจะถอดโทเทม เอาอีกคนหนึ่ง <laughs> โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับ The Hag หนึ่งในฆาตกรที่นานๆผมจะหยิบมาเล่นทีหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าตัวนี้มันไม่เก่งนะมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่คุมโซนโหดมากตัวหนึ่งอะโอเคในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเซต perk ที่เป็นสายแบบโทเทมไฟล้วนๆเลยนะแล้วก็ add-on ที่เอื้อต่อการคุมโทเทมด้วย perk ก็ตามนี้เลยฮะอันแรกก็จะเป็น Hex Rune ถ่วงเกม perk ที่ 2 ก็จะเป็น Undying ที่เมื่อเวลาโทเทมไฟถูกถอนไปไม่ว่าจะเป็น perk อะไรก็ช่างอะ Undying จะเสียสละตัวเองให้บึ้มแทน perk อื่นเนาะ perk ที่ 3 ก็จะเป็นความตื่นเต้นในการไล่ล่าที่โดน nerf แบบหนักมากจากเมื่อก่อนอะคือเมื่อก่อน perk เนี่ยจะทำการแจ้งเตือนเมื่อมีคนมายุ่งกับโทเทมไฟอะแต่ตอนนี้เหลือแค่ถอนโทเทมช้าลง 10% ต่อโทเทมไฟที่มีอยู่ในด่านอะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะ nerf ทำไม ยุคนี้เป็นยุคของโทเทมพอนะถ้าเกิดความสามารถยังเหมือนเดิมบอกเลยว่าโทเทมพอนี่ไม่ได้เกิดแน่นอนถ้ามี perk นี้ไปด้วยนะโอเค perk สุดท้ายก็จะเป็นคำสาปที่ได้ไปสิงที่จะทำการเสกโทเทมไฟขึ้นมา2อัน และถ้าเกิดมีคนถอนโดน perk เนี่ยเจอทุกคนจะติดสถานะปลอดกำบังเป็นเวลา 60 วิเนาะแต่ตอนที่ผมไปเล่นในเกมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า perk มัน bug หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าตอนที่เซอร์เขาถอนโทเทมไปอ่ะ Undying หายไปแต่ที่ดีวิสิงดันทำงานเฉยเลยคือปกติถ้าเกิดเซอร์ถอนโทเทมไฟอะไรก็ช่างอ่ะ Undying จะเสียสละตัวเองตายก่อนใช่ไหมแต่เหมือนเซอร์ก็ถอนโดนคำสาปผีสิงไปแล้ว Undying ตายแทนพร้อมกับติดสถานะปอกกำบังด้วยมันเหมือนได้ใช้ที่ดีวีสิง2รอบอะ <laughs> โคตรปั่นแล้วก็ในส่วน add-on ก็ตามดีเลยมีแท็บเงียบที่เมื่อเวลาเซอร์เฉียดกับดักเราอะจะไม่มีผีตุ้งแช่ออกมาตามตะแกนะเขาก็จะไม่รู้ตัวตัวเองเหยียบแท็บอยู่อะมันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะจับหลังได้แบบชิวๆอะ <laughs> มันได้ใช้อะนะอีกอันนึงจะเป็นการเพิ่มระยะให้เราสามารถ warp ไปแท็บได้ไกลขึ้นเนาะโอเคก็ตามนั้นหวังว่าจะเข้าใจกันละ เดี๋ยวเราเข้าดูกันในเกมดีกว่าแต่โกดู มา <laughs> The Hag กับตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วโอ้โหดูความกระจัดกระจายของโทเทมเนี่ย นี่มีคนเกิดใกล้ๆนี่คนหนึ่งเมื่อกี้เห็นแบบหางตาไม่รู้ใช่ปะ โอเค แท็บที่อยู่ใกล้ๆอ่ะปล่อยไว้ก่อนนะ เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ไม่น่ามีใครมาวิ่งหาเจอเร็วนี้หรอกพยายามวิ่งไปในโซนที่แบบ เนี่ยที่คิดว่าเซอร์เขาจะหาโทเทมกันเจอ หา คือไม่รู้ว่าตี้นี้เข้ามากี่คนอะแต่ดูทรงเขาน่าจะ เซียนทุกคนเลยโอเคยังไม่ไล่นะไปคุมโทเทมก่อนนะเพราะว่า เราต้องคุม concept แบบ คุมโทเทมไว้ให้ได้ คือ5อันเนี่ยมันคุมยากมากอะนะ เดี๋ยว quest ผมทำก่อน คงไม่โดนเลยเร็วนี้หรอก มันต้องมีสักคนหนึ่งที่โดนแบบโดนจกหลังอะ กับความอยากถอนโทเทมของเขาอะ
Yeah, boy.
มาอันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ เครื่องติดละเครื่องหนึ่งโดยที่ผมไม่ทันได้ไล่ใครดีๆอ่ะตอนนี้เหมือนจะครบแล้วป่ะ ที่ผมพีแท็บไว้อะที่เหลือก็พยายามคุมโซนให้ได้ก่อน เนี่ยบ้านยงบ้านใหญ่เนี่ยผม รู้สึกว่าจุดเล่นโคตรดีเลยตรงบันไดนี่อันหนึ่งก็เป็นจุดที่เซอร์ชอบวิ่งมากันไม่มีใครได้ถอนไอเทมกันดีๆเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าได้ลองดูมากันนะ ผมว่านะ DBD เรา เดี๋ยวโทเทมนั้นมีคนถอน <laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ มาพอดีเดวิดคิงน่าจะได้ตีก่อนทีหนึ่งอะ เรียบร้อยเครื่องก็ติดอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิม โอ้โห ปั่นไฟกันโคตรโหด ผมว่าเซตนี้เริ่มเลยเธอละให้ตาย ข้างหน้าเป็น โทเทมผมเดี๋ยวเขาจะเหยียบปะไม่น่าเหยียบอะ แล้วก็ข้างหลังนั้นเป็นแม้ที่ผมไม่ได้ไปวางแท็บนี่หว่า น่าจะยากอยู่วะเนี่ย มาไปไหน ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะ เอาว่ะโดนหน้าต่าง แบบหลอมๆมากัน น่าจะได้อยู่ โอเคได้คนหนึ่งก็ยังดีอะ อันนี้อิงกับกลืนกินผมไม่ใช่กลืนกินดิที่ดีวีสิ่งผมโดนถอนไป โคตรไวอะแล้วเหมือนเขารู้ด้วยว่าผม คิดแท็บไว้อะ ปะไม่ใช่ปะ เดี๋ยวนะกลืนกินโดนถอนดิแล้วทำไมไม่ใช่อันไดอิงโดนถอนแล้วทำไมเขาติดอันนั้นน่ะอะไรนะ ที่ดีวีสิ่งอะ โคตรงงเลย เป็นแค่อันไดอิงที่โดนถอนไปมันปรับใหม่เหรอหรือว่าไงอยากรู้เหมือนกัน มันยังมันใหญ่เนี่ย ฉีดอีกอันหนึ่งฮะ อยากให้ใครมาเล่นกันดีๆ โอ้โห เขาย่อมาถอนอ่ะโคตรเทียนเลย ข้างหน้าไม่แถบอยู่ มาดีมาเพื่อนจะเอายังไงคนนี้เจ็บอยู่ด้วยเนี่ย ไม่คุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเขาเหยียบแถบปะหนาเมื่อกี้ มาดีเพื่อน เอาเรายังติดที่ดีบีสิงอยู่นะ ทำอะไรขี้ดี <laughs> เรียบร้อย คนนี้ไปแทงหลังปะไม่รู้ว่าอุ้มเลยแล้วกัน เพราะว่าเขาเพิ่งฮิวเสร็จมาไม่รู้ นั่นไงจริงด้วยอะแทงหลังด้วย โอเค ลงคนไวเกินไปอะก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ คิดแท็บกันเป็นโซนที่คิดว่าเขาจะเล่นกันได้อะ เพื่อนตอนนี้เหลือโทเทมไฟแค่ เกียร์เนี่ย2อันเองอะเป็นแฮกรูนกับ ความตื่นเต้นในการไล่ล่าเอ้าเขาจะฝืนบังนี้ ใจเย็นเดี๋ยวผมได้ยินเสียง เดวิดคิงนะ เพราะผมเจอเดวิดนี่คือเกมจบอะไม่ใช่เกมจบดิเขาตายอะ อยู่ข้างบนนี้ เอา เรียบร้อย อุ้มเลยวะ จะเอาไงกับผม แทงหลังวะไม่น่ามีแล้วมั้ง โอ้โหแทงหลังทุกคนเลยมั้งเนี่ย แล้วไม่แทงหลังอยู่นานจังเลยอะ มาบ้านใหญ่แถบอื้ออะผมไล่คนนี้เลยให้คนนี้จะตายเลยเนาะ เดี๋ยวเขาวิ่งทางไหนน่ะ ไม่ได้วิ่งข้างบนด้วยน่ะ หอยเครื่องโดนปั่นแบบหลอมๆไปกัน อีกแผ่นนึง ข้างในไปแถบอยู่ เรียบร้อย โอเคมีคนกำลัง เรียบร้อยมีคนกำลังจะถอดโทเทมได้อยู่คนหนึ่งด้วยนะผมจริงๆผมต้องรีบไปอุ้ม เดวิดก่อนอะไม่งั้นนี่เขาลุกขึ้นมานี่ชิบหายอ๋ออุตส่าห์ว่าได้ อีกคนหนึ่ง เดวิดกินผมตีล้มโอ้โหลุกขึ้นมาแล้ว โคตรโหด ลุกขึ้นมาอย่างไวอะเอ๊ะมา น่าจะเป็นคนนี้ป่ะที่มาดึงอะ เอาอีกคนหนึ่ง <laughs> ได้ดึงหลังรัวๆเลยชิบหาย เดวิดหายแล้วอะ คุมโทเทมอะเราต้องเน้นแบบคุมโทเทมไว้ก่อน มาจริงๆวิธีแก้ง่ายก็คือ อะไรนะ ก็แค่ย่ออะ เดี๋ยวอันนั้นมีคนเหยียบโทเทมผม ได้เป็นเดวิดปะนี่ไงจริงด้วยอะ หาเพื่อน เดวิดคนสุดท้าย ไหนเอ่ย เดี๋ยวโหหักหน้ามาไม่ทัน คงไม่มีใครรู้เองอีกนะ ถ้ามีนี่คือเกมพลิกอะ ผมก็ไม่น่า จะช่วยเก็บสีได้แล้วแหละ ป๊าบแหมแถบผมอื้อมากแถวนี้โอเคเกมจบแล้วเนาะ <laughs> ผมว่าเป็นเซตที่โคตรปั่นอะ คือมันก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าเซอร์เขาจะแบบลกถอนโทเทมกันปะ แต่ได้ใช้ก็โอเคแหละปั่นจัดใช่ไหม คือจนถึงตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าอันแรกที่เขาถอนไปเป็น Undying ใช่ไหมแต่เขาติดผลของ perk ที่ดีมีสิ่งเฉยเลยอะ คือมัน buff มาหรือว่าไงเหรอปกติมันจะกันโทเทมได้แค่อันหนึ่งอะ <laughs> หรือว่ามันเป็นผลของ ที่ดีมีสิ่งพอดี เดี๋ยวหลุมตรงนี้ แล้วมันก็เลยแบบติดที่ดีมีสิ่งแล้วก็ ย้ายโทเทมเงี้ยจริงไม่น่าใช่นะคือเมื่อก่อนนะใช่แต่ตอนนี้มันเหมือนมัน nerf Undying มาแล้วอะ ก็ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยต้องไปอ่านดีทีนึง โอเค <laughs> คือไม่ได้ใช้จนช่วงท้ายเกมเฉยเลยโคตรปั่นอะ <laughs> ก็ จีผม โอ้โหด่านบอดวุ่นวาย ด่านนี้โคตรกว้างเลยผมจะคุมโทเทมยังไงให้ทันเนี่ย รีบดิ่งไปโทเทมที่ไกลสุดก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราจะคุมไม่ได้นะเช่นโทเทมตรงนี้ที่ผมกำลัง <laughs> เดินไปเนี่ยน่าจะใกล้จุดเกิดเซอร์มากอะแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่หันหน้าไป มีคนถอนยัง มีคนเจอนะ ทำเป็นไล่ก่อน ชี้แท็บอะ คือไม่รู้ว่าเขาเห็นไหมตอนผมขีดอะ เมื่อกี้คือผมทำเป็นไล่ก่อนอะ อีกอันนึงโอ้โห ไวมากอะ เดี๋ยวนะผมขีดอย่างนั้นไม่ได้ จุดซ่อนมันดีอยู่นะแต่ผมเข้าไปขีดนั้นไม่ได้อะ ปล่อยเลยโทเทมมันนั้นอะ ช่างมันนะ <laughs> มันเกิดใกล้จุดเกิดเซอร์เกินไป เครื่องแรกติดแบบด้วยความรวดเร็วอะ แบบไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวนะโทเทมเรียบร้อยเป็น Undying อ๋อคือผมเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดเขาถอนโดน ที่เดวิดสิงห์อ่ะมันจะย้ายโทเทมอ่ะแล้วก็ มัน จะติดอะไรนะปลอกกำบัง2รอบเลยนะ ปล่อยกันไม่เป็นไรอ่ะ Undying หายก็ไม่ต้องไปซีเรียสมัน โอเค นี่อีกอันหนึ่ง โอ้โหถอนไวจัดเลย ไม่ทันได้เล่นอะไรดีๆอ่ะเรียบร้อยเลยอ่ะ มา น้องเฟิงหมิน ฉี่แท็บกัน ออกไปไหน ข้างหน้ามีแท็บอยู่นะ เรียบร้อย คนนี้ไม่ได้ใส่หูฟังเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าผมคิดแท็บตรงนี้เฉยเลยเฮ้ยไม่เป็นไรอะ ก็เหมือนตามเมื่อกี้อะเหลือรอดแค่คอนเทนต์ในการไล่ล่า กับอะไรนะแฮกลูนตามเคยอะ โทเทมเราพอจะคุมได้อยู่ คิดว่านะ มาหลังจากนี้ก็ ไล่คุมโซนกันเนาะโอ้โหดูเครื่องนี้เดี๋ยว โคตรเยอะเลยชี้แท็บกันขอฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้อันหนึ่ง มันต้องได้จับหลังดิ <laughs> คนนี้อันหนึ่ง เอาหมดดี เดวิดคิงฮิว99ทิ้งไว้ด้วยน่ะ อะไรจะเซียนจัดขนาดนั้น นะขีดแถวหมดเลยฮะแถวเนี้ย เอาหวัดดีเดวิดคิงเมื่อกี้ห้าวหาญนะ ห้องวีอยู่บ้านใหญ่ปะถ้าอยู่บ้านใหญ่นี่คือผมคุมยับยับเลยนะ โอ้โหห้องวีอยู่ ตรงนั้นเดี๋ยวมีคนเหยียบแถบคู่เลยไม่ทันไปคุมไม่ทันนะ เฮ้ยคุมไม่ทันก็ไม่เป็นไร โอ้โห โดนแบบ ล้มๆไป โดนต่างปะตับ โอเคผมทำไปไล่ก่อนให้เขาไม่ได้ยินเสียงตอนผมขีดนะ ไหนเพื่อน เอาฟงหมินมาอะไรตรงนี้ อยู่ดีก็มานั่งย่อนี่เฉยเลย แทงหลังปะเนี่ยลืมจึกโอ้ไม่มีอะโอเคอยู่ <laughs> เสร็จนี้ <laughs> เข้าขั้นเลอะเทอะเลยเนี่ย ผมว่าที่ได้ใช้จริงๆได้เป็น add-on อะ add-on เงียบอะ โอเคไล่ คุมโซนก่อน แล้วชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น แบบเป็นโกงเลย ฉีดได้หมดนะตรงไม้เนี่ย ทีนี้ผมไม่ควรมาเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอาหวัดดีเดวิดชิงอยากเล่นมากๆตรงโทเทมมันน่ะ เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนขึ้นมาปะเนี่ย ทันปะ อุ้ยจับหลังไม่ทัน แทบอยู่ห่างเกินไปอะ เจ๊ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ปะ ไม่รู้อะ ไม่รู้เป็น ไอ้นะแถบผมไหมไม่น่าใช่นะจะโดดหน้าต่างนะ โอ้โห โดนแล้วอะไรนะคนเต้นการเล่ล่าผมโดนถอดเรียบร้อย โอเคผมต้องรีบไปคุมโซนโทเทมผมก่อน ไอ้นี่ไม่งั้นเดี๋ยวชิบหายเอานี่ไงมีคนกำลังมาถอนยังด้วย ไม่ยอมนะ ปฏิคอเด็ดมาโล ถอนไม่ออกใช่ไหม โอเค ไม่ไล่อะตัวละครนี้ไล่ยากนะตัวละครมันเดินช้ามาก ถ้ามาฝืนไล่นี่คือไม่ทันอะ เดวิดคนนี้จะแห้งตายคาเสาแล้วเนี่ย คนเด็กคนนี้เห็นโทเทมสำคัญกว่าทีมเว้ย คนนี้จะตายนะว้าโอ้ยตายเลยวะ <laughs> อะไรจะแบบเรียบร้อย ให้ตายไปคนด้วยกันนะแท็บ นี่อันนึง ชอบปีนมาปั่นนักใช่ไหม เขาเดี๋ยวจะย่อถอนโทเทมปะ ไม่ผมบ้ามาหาใครเนี่ย เจ๊ ตรงนี้ไม่มีไม้ เจ๊มองโทเทมก่อนอันเน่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 ย่อปะถ้าย่อผมวิ่งไปเลยนะจริงด้วยเอาย่อมา <laughs> เฮ้ยต้องยืนนะ ต้องยืนให้ผมตีนะ บอกเลยว่าต้องยืนให้ผมตีนะ เอ๊ะขีดใหม่อะ เอาดิห่วงโทเทมแบบ <laughs> สุดชีวิตอะข้างหน้าแถบอื้อผมพอ ไล่ได้อยู่ ตอนนี้นิ้วก้อยผมแทบจะโฮแบบ control รัวๆผมแทบจะกดรัวๆเลยตอนเนี้ย คือกันคนมาเหยียบแถบผมแหละ เอ้าเขาเด็กคนนี้เขาไม่ถอนโทเทมแล้วเขาวิ่งฉีกเพื่อนไอ้ปะคือตัวละครเนี้ยมันเดินช้ามาก ถ้าเกิดจะมาไล่คนจริงจังเดินไล่นี่คือไม่ไหวอะมีคนปั่นอยู่บ้านใหญ่ เอ้าเฟิงหมิน ตัวเองจะตายนะผมไล่เฟิงหมินเลยดีกว่า เฟิงหมินนี่รู้สึกเหมือนจะตายแล้วปะ รอไฟมาไอ้คนนี้วิ่งฉีกเป็น โอเคกลับไป คุมโทเทมต่อก่อนเดี๋ยวนะอะไร บ้มบ้มนะมันน่ะ ไม่น่าใช่แหละ ขีดแท็บเหมือนเดิม <laughs> คือตัวละครนี้ไม่ต้องคิดเลยมากก็เดินไปขีดแท็บไปอะปั่นอยู่ฮะก็แก๊กๆเลย เจ๋ เป็นเชอริวนะ ขีดแท็บเหมือนเดิมอะ อย่าให้ใครมาปั่นดีๆ โอเค ผมไปคุมโทเทมก่อน เอาคนนี้อะไรเนี่ยอยากถอนมากๆตรงโทเทมมันน่ะ <laughs> โคตรปั่น add-on ที่เหมือนจะเลอะเทอะแต่มัน เก่งจัดใช่ไหม หมา แล้วก็ ข้างหน้ามีแท็บอยู่ผมต้องเดินแบบ เดินส่งอะ รถกลับเฮ้ย เอาวิ่งไปอีกฝั่งเลย ดีเพื่อนแท็บอื้อนะ แท็บนี่อื้อเลยนะ เฮ้อ โอ้โหคนนั้น เขาเดี๋ยวคนนั้นเห็นโทเทมสำคัญกับทีมเวิร์กอะ <laughs> คือเขายอมเสียเดวิดอะ ให้เดวิดตายอะ คือจะยอมถอดโทเทมอะ เอ๊ะคนนี้เป็นไร แม่น่าจะคิดแท็บตรงนั้นก่อน ให้เขาแบบวิ่งไปช่วยไม่ทัน เห็นไหมตอนนี้ก็ชิวๆแล้วมัน2คนอะกับ3เครื่องอะ คือมันแทบจะ confirm ชนะไปนะ แล้วบ้านเล็กผมไม่เคยทีแท็บด้วยเนี่ย แต่ข้างหน้ามีแท็บอยู่ เดินดิ่งไปสิเพื่อนแม้นั่นแหละ มีแท็บแบบ everywhere นะผมกด control รัวๆแล้วตอนนี้มา วิ่งเข้าไปสิเข้าไปสิ เข้าไปสิ เข้าไปโอ้ดมเดินติด เดินติดอะไรก็ไม่รู้ มาเพื่อนผมขีดแท็บหลอกนะ มาจะออกกันไหนขี้ดี <laughs> มาเพื่อน เอาว่ะคนนี้ โดนนะเรียบร้อย แตบ <laughs> คือมันข้างหลังเป็นที่ปิดอ่ะเขาวิ่งฉีกไปไหนต่อไม่ได้ละก็ ขีดดักไปเนาะยังไงเขาก็ต้องวิ่งมาทางที่เราต้องบีบไปอ่ะ เอาหมดดีเชอริวแถบข้างหน้านี่อื้อเลยใช่ไหม โอ้โหคนนี้แบบช่วยกันอย่างเซียนอ่ะ มาเพื่อนเขาเด็ดมาเลย แถบปะน่ะ <laughs> เขานึกผมจะไปหาแถบนั้น จริงผมจะไปแหละแต่เขาไม่ได้เหยียบแถบผม โอเคฮะก็เกมจบสักที จะได้ฮะตอนนี้ไม่ได้ อะไรนะจับหลังแบบถี่เมื่อกี้แต่ก็มาพอแบบ คุมโทเทมอะไรได้อยู่เดี๋ยวรอ เขาเด็กคนนี้ แทงหลังหายนะเอ้าหายไปไหนละ เอ้าเขาเด็กหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> นี่หลุมมาเกิดตรงหน้าเจอเลยอะไรวะน่ะ โคตรปั่น รู้สึกเหมือนแพทนี้ <laughs> คือเหมือนหลุมมันแบบล็อกว่าจะเกิดใกล้เซอร์ที่คนสุดท้ายเสมอ <laughs> โอเคจีครับผม
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。うつむいたこのでコトン。